และนี่ก็คือ เครื่อง สำหรับที่จะ ตำลูกยอ นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ จำได้นะคะ ที่แม่เคย พาตำลูกยอกิน เดี๋ยวเรามาตำลูกยอกินกันเลยค่ะ การตำยอนะคะ ยอคือ จะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่มี วิตามินซีค่อนข้างเยอะนะคะ ขออนุญาตใส่ถุงมือเพราะว่าการตำยอก็คือ เวลาที่ยอเขากระเด็นใส่ ยอเขามีน้ำเยอะนะคะ น้ำจะเยอะมากเวลาที่ตำ ต้องค่อยๆตำ น้ำ ของยอ ก็จะกระเด็น ใส่ผิว ใส่ตาน้ำนะคะ น้ำเพราะว่าเขามีน้ำเยอะมากนะคะ ยอลูกยอเป็น เป็นอะไรที่มีน้ำเยอะมากๆ เราก็จะค่อยๆทยอย ตำ นะคะ ตำทีละมากๆไม่ได้นะคะ ถ้าตำทีละมากๆไม่ละเอียดและเป็นน้ำเยอะเกินไป เขาจะมีน้ำเยอะจนเกินไป จะเป็นอุปสรรคในการตำมากๆเลยนะคะ ก็จะละเอียดยากนิดนึง ก็ค่อยๆตำ เราจะค่อยๆใช้วิธีค่อยๆตำนะคะ อาจจะตำทีละลูก น้ำเยอะมากค่ะ เวลาตำนะคะ ต้องใส่แว่นตาป้องกัน แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็ใส่ถุงมือ สำหรับคนอื่นแอนนี่ไม่รู้นะคะ แต่สำหรับแอนนี่ มีความรู้สึกว่า เวลาที่น้ำยอเขากระเด็นใส่ผิว ผิวใส่มือใส่แขนของเราอะ เราจะคันนะคะ จะมีอาการ คัน เพราะฉะนั้น ป้องกันด้วยการ ใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือ ใส่เสื้อแขนยาว ได้เยอะนะคะ สีเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมคะ สีเขาก็จะค้ำ สีของลูกยอที่เราโขลกแล้วนะคะ ก็จะเริ่มมีสีค้ำ ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้ก็จะมี กระเทียม เป็นกระเทียม ที่เป็นกระเทียมออร์แกนิก อันนี้เป็นกระเทียมที่น้องสาวแอนนี่ปลูกเองนะคะ ก็จะไม่แกะเปลือกจนเกลี้ยงมาก นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะโขลกให้ละเอียด กระเปลือกเปลือกของกระเทียมเขาบางนะคะ เปลือกบาง เราก็โขลกให้ละเอียดนิดนึง มีเปลือกติดไว้ปะปลายนี้เราก็จะได้กิน ไฟเบอร์จาก กระเทียมนะคะ เทียมก็จะมีคุณสมบัติ ช่วย ให้เลือดเราดี นี่ แล้วเราก็จะ ใส่พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำก็จะไม่มาก เดี๋ยวจะเผ็ดร้อนเกินไป เดี๋ยวจะเผ็ดร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่ายอนี้มีคุณสมบัติเผ็ดร้อนอยู่แล้วนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้ โขลกให้ละเอียด แล้วก็จะใส่ พริกนะคะ พริกหนึ่งเม็ด สองเม็ด สามเม็ด สี่เม็ด ห้าเม็ด หกเม็ด เจ็ดเม็ด พอพริกของเราละเอียดดีแล้ว และนี่ก็คือ น้ำตา <laughs> มะขามเปียกนะคะ เป็นมะขามเปียกต้นบ้านแอนนี่นี่เอง ตำ ตำให้เราไม่ได้สับนะคะ ปกติแม่ แม่แดง ยายแดงก็จะ สับ มะขามเปียกให้ละเอียด นี่แอนนี่ก็จะตำให้เขาออกรสชาตินิดนึง อันนี้ก็คือมะขามหวานที่ต้นบ้านของแอนนี่นะคะ มะขามหวานแต่ตอนนี้ไม่หวานแล้วเพราะว่า พอเราปลูกมะขามเปรี้ยวปุ๊บเกสรเขาก็จะปลิวไปใส่กันกับกลายเป็นออกเปรี้ยวหวาน นี่ ตำให้ น้ำมะขามเปียกออกรสชาติสักนิดหนึ่ง และนี่คือน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใช้วิธีการกะ กะเอา ใช้วิธีการกะเครื่องปรุงนะคะ เราไม่ได้ตวง ก็จะตำทุกอย่างให้ เข้ากันดี ต่อไปนะคะ ก็จะใส่มะนาวที่เราหั่น ทั้งเปลือกเอาไว้แล้วนะคะ ใส่มะนาวที่เรา หั่นไว้ทั้งเปลือก แล้วก็จะปรุงรสด้วย น้ำปลานะคะ น้ำปลาสัก สองช้อน บี้เบาๆนะคะ ไม่ต้องถึงกับตำนะคะ กระเด็นนะคะ บี้ให้เครื่องทุกอย่างเข้ากันดี รสชาติของมะขาม มะนาว น้ำตาล น้ำปลานะคะ เข้ากันดี เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ยอที่เรา ตำเอาไว้แยกไว้นะคะ ผสมให้เข้ากันเลย วิธีการตำยอ ไม่ยากจนเกินไป แล้วก็ ง่ายๆ บอกเลยว่าคนที่ กินยอได้นะคะ ยอสด ตำยอแบบนี้นะคะ ไหนที่กินได้นะคะ ก็จะเรียกน้ำย่อยมากๆ เรียกน้ำย่อยได้ดีมากๆ คนที่รู้สึกเบื่ออาหาร กินข้าวได้น้อย ไม่ค่อยหิวข้าวหิวปลา ก็ เรียกน้ำย่อยได้ดีนี่นะคะ ตำยอ นี่ เสร็จแล้วเข้ากันคลุกเคล้ากันได้ดี สีไม่เข้มจัดมาก นี่ ชิมนะคะ จะชิมก่อน อืม รสชาติดีมากเลย เคี้ยวชิ้นมะนาวนะคะ มะนาวที่เราหั่น พร้อมกับเปลือก อร่อยมาก ขอเติมน้ำปลาอีกสักนิดนึง อูมามิมาก เสร็จแล้วค่ะ ตำยอ สไตล์สาวบ้านทุ่ง นี่ค่ะ ตำยออร่อยอร่อยค่ะ บำรุงร่างกายดีนะคะ